ลูก Champion No. 1นะ วิถี ความทนทาน speed ลูก เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นหัดเล่น และคนทั่วไป ที่ใช้ในการเล่นออกกำลังกาย คุณสมบัติและราคาจะเหมาะสมกับกลุ่มนี้มาก แต่ถ้าสำหรับเป็นมืออาชีพขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ก็ต้องใช้ตัวที่สูงกว่าอีกนิดนึง เพราะว่าจะมีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นความทนทานก็จะต้องอีกระดับ อันนี้เหมาะสำหรับผู้หัดเล่นออกกำลังกายและผู้เล่นทั่วไป ผมว่าทั้งราคาและความทนทานวิถีลูกสปีดลูก เหมาะสำหรับพวกเขาใช้ได้ดีเลยครับ โอเค เมื่อกี้เนี่ยผมได้ลอง แชมป์1ไป ในนี้มาลอง
ค่ะ
Master 3จะแตกต่าง
ใช่ค่ะ
อยากจะมีสิ่งที่แตกต่างเห็นกันอย่างได้ชัดก็คือ Master 3เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วิถีดีกว่า
ค่ะ
ลูกแข็งแรงกว่า
ค่ะ
แล้วก็ ความทนทานทนกว่า
ค่ะ
ซึ่งเหมาะสำหรับ ในระดับของการแข่งขันได้
ค่ะ
พอที่จะ เอาไว้ซ้อมได้
อืม
ในแต่ละสโมสร
อืมอืม
จัดแข่งได้
อืม
โอเค แต่ความทนทานก็อยู่ที่ระดับมือของการเล่น
ค่ะ
ถ้ามือหนักมากๆก็อาจจะใช้มากกว่ามือกลางๆ
อืม ค่ะ
แต่ถามว่าใช้ได้ไหมในระดับแข่งใช้ได้อยู่
ค่ะ อ๋อค่ะ